ว่างานนี้มีคนงานเข้าแล้ว นี่มาปราบอธรรมหน่อยนะ ไอ้โดนพี่โดนก็หาอะไรกันบ้างเนี่ย
มาสวัสดีพี่โอ้ยวันนี้ลมอะไรออกมาพี่
สวัสดีครับ ลมพายุเลย
แหมเอาวันนี้ครับพี่มีอะไรให้น้องรับใช้ครับวันนี้
คือผมสงสัยว่าทำไมจะต้องตรวจกันทุกวันอ่ะ
อ๋ออันนี้มันแผน
ไหนหัวหน้าด่วนไหน
เดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวให้หัวหน้ามา
เรียกมาเลยท่านสุรเชษฐ์ใช่ไหมครับ
ได้พี่มาร์ค
เรียกมา
โอ้โห
นะครับ
เอาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่มาร์คนะ
ไหนมันมีปัญหาอะไร
ไม่มีเนาะโอเค
มีดิ
เดี๋ยวพี่มาร์ครอแป๊บนึงพี่ใจเย็นใจเย็น
ไหนดูวิธีการตรวจของคุณหน่อยดิ
ครับผม
ครับขอดูหน่อยวิธีการตรวจนะ
ระวังรถด้วยนะพี่นะ
ขอดูวิธีการตรวจหน่อยมันเป็นยังไง
2.5.7%นะครับพี่มาค่าที่วัดได้เนาะ รถไปแก้ไขมาเมื่อไหร่เลยพี่
ตกลงควันดำไหมรถพี่
ฮะ
ซื้อมา
ครับ
ซื้อเพื่ออะไรก็จะต้องทำใหม่
แก้ไขใหม่หมดเลยเหรอพี่อันนี้ไปเสร็จใช่ไหม
ไม่อันนี้ผม จะไปซ่อม
อันนี้ตำรวจอะไรครับเนี่ย
มาให้
จราจรกลาง
ฮะ
จราจรกลาง
สีพวก
กองตรว
จราจรกลางมาตั้งอะไรตรงนี้อ่ะ
จพิสูจน์มลภาวะ
เราก็
เฉพาะในเขตในกรุงเทพ
มันมีสิทธิ์ในการตั้งพวกนี้ด้วยเหรอ
ชานเมือง เฉพาะในเขตกรุงเทพชานเมือง
ท่านอนุญาตท่านผู้ว่าชาติชาติ ท่านอนุญาตมีการตั้งด่านบนท้องถนนด้วยเหรอครับ
ต่างจังหวัด
พี่โดนไหมเนี่ยโดนควันดำไหม รถกี่ปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วครับ
แล้วตรวจต่อทะเบียนไม่ได้ไงอ่ะ
20 กว่า เรา อันนี้เพิ่งซื้อต่อมาครับ
ล่ะ
ต้องปรับอันนี้อีก
โอเค นะแล้วใบสั่งแล้วแล้วไงต่อหยุดเลยหยุดใช้แล้วหรือต้องยังไงต่อ
เอาไปปรับปรุงครับ
ให้เวลากี่วันครับ
เรา เด็กพวก
นะเอาพี่จะถ่ายรูปผมไว้ก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับ นะครับนี่นะครับนะ ด่าน ผู้ควบคุม นะครับ พลตำรวจพันตำรวจโทบัญชาแต่ท่านตำรวจโทบัญชาไม่อยู่นะครับตกลงไม่อยู่นะ ไม่อยู่ในที่นะครับผู้ควบคุมด่านไม่มีนะ คือผมพยายามบอกตลอดเวลานะว่าอย่าไปรังแกประชาชนนะครับ
เดี๋ยวมานะครับพี่มาร์คใจเย็นพี่เดี๋ยวสวัสดิ์มาครับผม
มาก็ต้องอยู่ที่ด่านนี่ต้องอยู่ที่ด่านนี่ครับ
สวัสดิ์ข้ามไปฝั่งตรงข้ามพี่ตรวจสอบก่อนเนาะ
จริงแล้วเมื่อกี้ลูกน้อง
ตรวจสอบก่อนนะพี่เนาะ
ผมโดน อะไรข้อหาขัดขวางเจ้าหน้าที่อ่ะเมื่อกี้เหรอ
อะมีด้วยเหรอพี่
อ้าว
ขัดขวางตรงไหนอ่ะรูปบา
คนไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นหรือเปล่าพี่
ไหน ตรงไหนคือคุณโดนตรงไหนข้อหาขัดขวางเจ้าหน้าที่
มีด้วยเหรอ
มีไหม
ไม่มีนะ
รถคันนี้คุณตรวจทุกวันเลยนะผมไม่เข้าใจคุณจำรถไม่ได้ครับเนี่ยรถมันก็ยังใหม่อยู่เนี่ย
เฮ้ยโดมพี่เขาบอกขัดขวางเหรอใช่ครับขัดขวางตรงไหนอ่ะ
เขาบอกตัวเนี้ยครับ
เขามาตรวจปกติไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับเขาบอก
มันจะขัดขวางได้ไงอ่ะ
ผมบอกว่าเวลาตรวจนี่นะให้เหยียบคันเร่งแบบปกติไม่ใช่ไปเหยียบเบิ้ลเบิ้ลเหมือนรถมันพัง
ไม่เดี๋ยวพี่มาร์คเดี๋ยว
ไอ้คนไหนคนไหนคนไหนตรวจว่าคนไหนชี้ไปดิ คือมึงตรวจอย่างนี้รถก็ชาวบ้านก็ชิบหายมาดิวะเนี่ย ไม่คือมันโดนทุกวันเข้าใจไหมพี่
เข้าใจเข้าใจพี่มาร์คเข้าใจ
ผมไม่อยากจะออกมาหรอก
แหมพี่มาร์คจะตายออกมาที่ผมเจอพี่มาร์คประจำอยู่แล้ว
ผมบอกว่าผมนี่เป็นที่ปรึกษาของสมาคมตำรวจนะผมบอกผมไม่ยุ่งกับตำรวจ
เนี่ย ไม่ผมยังแปลกใจว่าวันนี้ทำไมพี่มาร์คออกมาเอง
ไอ้ลูกน้องโทรบอกเฮ้ยเวลาเขาตรวจก็ตรวจไปผมให้ความร่วมมือนะแต่ว่ามันทุก2
เข้าใจพี่
วันเลยนะคุณตั้งกันทุก2 วันเลยใช่ไหม
คือตามแผนพี่ตามแผนครับผม
แผนใครเป็นคนสั่งไหนผมอยากดูใบสั่งนี่คำสั่งของใคร
ถ้าแผนพี่มาร์คต้องไปขอเจ้านายดูในบก.นะพี่นะ
คือเนี่ยคุณทำแบบนี้มันไม่ใช่รถมันถ้ามันควันดำมันจะต่อทะเบียนได้ไงอ่ะ คุณต้องไปจับไอ้คนที่ออกทะเบียน
มันเป็น
ไอ้คนที่ขนส่งอ่ะใช่ไหมพี่น้อง ถ้ารถควันดำนะต้องดำเนินคดี กับไอ้คนที่ออกทะเบียน นะมันต่อทะเบียนมาได้ไง
ใจเย็นพี่มาร์ค
ไอ้ขนส่ง
เบาๆ
รถที่แม่งดำอ่ะควันดำมึงต่อทะเบียนได้ไง ดังนั้นวันนี้ตำรวจถ้าคันไหนควันดำคุณต้องดำเนินคดีคนที่ออกทะเบียน ไม่ใช่มาทำกับประชาชนแบบนี้ แล้วเวลาตรวจนะครับต้องค่อยๆเหยียบไม่ใช่เหยียบรถมันโลนโหลดมันไงก็ดำแล้วคนรถดีเซลอ่ะ นะ ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันตรวจทุกวันเลยไอ้พวกนี้ก็บอกผมบอกว่าเฮ้ยโอเคคุยเขาดีๆบอกว่าตรวจทุกวันน่ะ ทำไมมันจะต้องตรวจทุกวันก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ใจเย็นพี่มาร์คเอาอันดับแรกเนาะเดี๋ยวน้องอธิบายพี่มาร์คนานๆพี่มาร์คมาเยี่ยมที อ่ะเดี๋ยวสวัสดีพี่มาร์คก่อนสวัสดีครับ
อ่ะ
มาพี่มาร์คใจเย็นใจเย็นมานี่มานี่
ผมแม่งนอนอยู่ต้องโดนปลุกออกมาเนี่ย
ปกติเนี่ยพี่มาร์คไม่ค่อยออกยินดีมากเลยวันนี้ เดี๋ยว ใจเย็นนะพี่มาร์คเดี๋ยวพี่มาร์ค
มันยังไงเอาว่ามาดิ พี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวพี่มาร์คดูตรงนี้ก่อนเนาะ
ไหนระเบียบข้อไหนอ่ะ
ขออนุญาตนะพี่มาร์คเนาะถ่ายให้พี่น้องดูนิดนึงนะครับการตรวจวัดนะพี่เนาะ
อ้าว
ตอนนี้เนาะพี่เนาะเราก็ไม่อยากจะทำแบบแรงแต่ว่าเราก็ นะครับ
เร่งเครื่องอย่างรวดเร็วจนสุดคันเร่งไม่น้อยกว่า 2 ครั้งก่อนทำงานตรวจ
ครับผม ครับผม
ใส่ เพื่อไล่ฝุ่นผงออกจากก่อนโอเคอันนี้โอเคไม่มีปัญหาแต่ตอนตรวจนะครับเราควันดำ
ครับครับครับผมครับ ตัวนี้พี่ตัวนี้เนาะ
เร่ งเครื่องอย่างรวดเร็วสุดคันเร่งเป็นการจำลองหรือชดเชยสภาพการใช้งานจริงคุยวิศวะประเทศไหนวะเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบพี่มาร์คเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่มาร์คนะ พี่มาร์คโทร
ไอ้คุยใครเป็นคนแต่งเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวพี่มาร์คโทรไปถามเลยนะอันนี้เขาเป็นคนอบรมน้องๆต้องทำตามนี้พี่มาร์ค
คือรถมันไม่ได้ใช้งานมันไม่มีโหลดยังไงก็ควันดำมึงจบจากไหนมา
เนาะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวประสาน
กูเนี่ย จบมาทางด้านนี้โดยตรงเลย
เนาะ โอเค
ผมทำงานมา 20 ปีในนี้นะ
เนาะ เนาะพี่มาเข้าใจน้องๆนิดนึงวันนี้อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคุยกันเนาะ
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเหยียบแบบนี้นะ มึงเหยียบแบบนี้มันก็ดำทุกคันนั่นแหละรถใหม่ๆป้ายแดงผมจะทำให้ดำให้ดู
พี่มาร์คมานี่ก่อนเนาะ ก็คือเนี่ยอันดับแรกเนาะเราต้องไล่ควันก่อน
อ้าว
อันดับแรกนะพี่มาร์คนะเช็คเครื่องก่อนนะครับเช็คเครื่องว่าเครื่องปกติไหมเนาะโดยกดเบาๆเรื่อยๆช้าๆ เนาะปิดแอร์ใส่เกียร์ว่างยังครับ ปิดแอร์ก่อนเนาะรู้สึกยังเย็นๆอยู่นะปิดแล้วนะครับเนาะ พี่ก็ยังงงเอ๊ะทำไมไปอะไรบอกน้องขัดขวาง
ผมไม่เคยยุ่งกับเรื่องนี้มานานมากแล้ว
เข้าใจพี่มาร์ค
ผมหยุดมาเป็น10 ปีแล้วผมบอกผมไม่อยากยุ่งกับตำรวจผมว่า
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าพี่มาร์คไม่ได้ออกมานานแล้วผมผิด
ผมรู้ว่าพวกคุณถูกเจ้านายสั่งผมไม่ต้องการจะมีเรื่องคุณผมอยากมีเรื่องกับเจ้านายคุณ
โอเคนี่ครั้งแรกเครื่องปกติเนาะ
ไม่ดำ เงียบ
แล้วมันดำยังไง
ไม่ดำ
แล้วมัน
แต่เจ้าของรถนี่เขายังไม่ยอมไปเทส
นี่ไล่ควันครั้งที่หนึ่งนะพี่มาร์คนะไล่ควันครั้งที่หนึ่งนะ
ไล่ควันสองครั้ง
ไล่ควันครั้งที่สอง
ปกติ
พี่มาร์คจะเห็นว่ารถของพี่นี่ปกติดีตั้งแต่การไล่ดูสภาพเครื่องยนต์
แล้วมันตรวจทุกวันเลยเนี่ยรถผมโดนทุกวันเงี้ย
มันเป็นแผนพี่แต่ว่าวันนี้ไม่ดำนะครับไม่รู้ว่า น้องพี่มาร์คมีกี่คัน
มีเป็น10
โอ้วันนี้ไม่ดำเลยใสปิ๊งเลยคันนี้ดูแลดีมากนะครับดีมากเยี่ยมผ่าน
เพราะรถผม 5 ปีเปลี่ยน5 ปีเปลี่ยนน่ะ
จะเป็นแบบนี้พี่
นะพี่เนาะ ดีเยี่ยมเลยคันนี้เนาะ
จะเป็นแบบนี้
แต่ว่า
จะเป็นแบบนี้
ผมว่า
ผมเลยบอกเขาไว้ว่า
ไม่ผมว่าไอ้น้องมันก็เข้ามาดีๆเอ๊ะฟังบอกขัดขวางตรงไหนผมว่าน้องมันก็ดูเรียบร้อยดีนะ
ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขา จะตรวจแบบเดิมผมไม่ยอมนะเพราะรถผมเสียหาย
นี่ไม่ผ่านตั้งแต่เช็คเครื่องตั้งแต่รอบแรกแล้วพี่ถ่ายดูดิรถพี่ใส่กิ๊กเลย ใส่กิ๊กเหมือนหน้าตาพี่มากเลย
ก็ผมงอว่ารถแม่งโดนได้ไงวะ
ไม่โดน
นะเวลาตรวจนี่นะ
โอเค
อันนี้เป็นแผนของใครเนี่ยผมอยากรู้รายละเอียดนโยบายหน่อยนี่ของสน.อะไร
เรียบร้อย ร ถ้าแผนบก.กองกำกับการ5บกจรพี่ถ้าแผนต้องขออนุญาตพี่มากเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลบ5ความลับนะครับของ สถานที่ราชการเนาะพี่เนาะต้องขออนุญาตพี่ไปบกจรนิดนึงนะครับพี่เนาะ
ตกลงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ขอบคุณ ไม่มีพี่ขอบคุณมากโอ้โหพี่มาร์คนานๆแวะมาที
คือ แม่คนกำลังหลับๆโทรมาปลุก
<laughs> ไม่คืนผมก็ดูไลฟ์นี่ประจำไง
นะ
ผมก็ยังช่วงนี้
ดังนั้นพี่คือผมฝากอย่างหนึ่งนะพวกนี้เขาทำงานใช่ไหมเขาเป็นลูกจ้าง
เข้าใจได้ ได้
เวลานี่เรารถเราเองรถลูกจ้าง
อันนี้ผิดไปติดตั้งแต่ลมมาแต่ลม
อ๋ออย่างเงี้ยต้องปรับ
บีบแล้วอันนี้ ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเหตุ
มีเจตนาไงคุณมีเจตนาคุณต้องถอดออก
มันความเยอะมันออกข่าวมอเตอร์ไซค์บางคนแก่ขับรถช้าๆไปบีบใส่เขาแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ
อย่างเงี้ยต้องถอดออกถ้าคุณไม่มีเจตนาใช้ถ้าคุณยังติดไว้ก็แสดงคุณมีเจตนาที่จะใช้ ใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะครับอะไรที่ผิดกฎหมายคุณดำเนินคดีผมอยากให้บ้านเมืองมันสงบนะผมอยากให้ประชาชน
น้องวันนี้โอ้ย
แล้วพี่โดนอะไรเนี่ยโดนเหมือนกัน
นี่ควันดำ
ควันดำใช่ไหม
อันนี้ดำ
เนี่ยแล้วไงพี่ต่อทะเบียนไม่ได้ไงรถควันดำ พี่ต่อทะเบียนไม่ได้ไงรถควันดำมันต้องต่อทะเบียนไม่ได้เด็
เอาพี่มาร์คเดี๋ยว
แล้วพี่ต้องไปจับไอ้คนที่ต่อออกทะเบียนพี่อ่ะพี่เขตไหนต่อที่ไหนมารถพี่เองป่ะ
รถไปต่อที่ปทุม
ตลอใช่ไหมผ่านตลอเปล่าหรือเอาเข้าไปในขนส่งเลย
ที่โน่นเลยไอ้ขนส่งเลย
แล้วทำไมมันต่อทะเบียนได้อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยประชาชนก็เดือดร้อนเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวพี่มาร์คน้องอธิบายพี่มาร์คนิดหนึ่งในการที่เราไปตรวจสภาพปกติเนี่ยล้อหลังเนี่ยมันจะต้องขึ้น roller ใช่ไหมครับ roller แล้วการกดคันเร่งมันจะเบากว่านี้นะครับแต่ว่าบนท้องถนนนะพี่นะมันจะไม่มีการกดเขาเรียกว่ากด
ไม่ดำ
ใช่ใช่
4,000นู่น
ก็ถ้ากดแบบนี้มันไงก็ดำไงผมนึกบอกว่าเฮ้ยพวกคุณเอาให้มันคือตอนนี้นะเศรษฐกิจมันแบบนี้คุณรู้ว่า
โอ้ผม
ว่าเศรษฐกิจมันแย่ชาวบ้านเขาทำงานเดือดร้อน
เข้าใจเยอะเลยพี่
วิ่งแค่ 2,500 เอง
ก็เอางี้ตอนนี้พี่มาร์คก็เริ่มมีเสียงมีอะไรเยอะแล้วเดี๋ยวให้พี่มาร์คก็
ผมอยากให้งี้ผมอยากให้ทางตำรวจเนี่ยนะคุยกันเองนะไม่กับขนส่งเนี่ย
ครับ
คือถ้าคุณทำกันแบบนี้ผมว่าหนึ่งการจราจรมันติดขัดเมื่อกี้ผมเกิดโดนชนนะผมจอดตรงคุณเนี่ยนะ
แต่อย่างนี้สิพี่มาร์คเขาเราเวลาตรวจวัดเราต้องอิงไอ้กรมควบคุมมลพิษดิพี่
ไอ้กรมควบคุมมลพิษเนี่ยนะผมว่าไม่ใช่อ่ะพวกคุณต้องอบรมกันใหม่ละ
ใช่ยังไง
ถ้าคุณเหยียบแบบเมื่อกี้นะผมโอเคนะ
เอางี้ เดี๋ยวพี่มาร์คเดี๋ยวไปเสนอเนี่ยให้น้องๆนิดนึงเนาะเพราะว่าน้องต้องทำขบวนการตามที่เขาเนี่ยเนาะเดี๋ยวพี่มาร์คตอนนี้เสียงพี่มาร์คก็เริ่มดังแล้วไม่ใช่ดังแบบเสียงดังแบบนี้นะเริ่มมีแรงมีอะไรก็ให้พี่มาร์คเดี๋ยวก็เนาะเดี๋ยวประสานงานกับเจ้าหน้าที่เขานิดนึงว่าลักษณะการตรวจวัดนี้ให้มันเปลี่ยนแปลงได้ไหมให้ ผู้เชี่ยวชาญเขาเบาลงได้ไหม วิธีการปฏิบัตินะครับให้พี่มาร์คเข้าไปแนะนำนิดนึงนะพี่นะก็เพราะว่าน้องๆเนี่ยทีมงานต้องปฏิบัติตามนี้นะครับตามที่เขากำหนดให้ในการอบรมนะพี่นะขอบคุณมากพี่จะเป็นเสียงให้น้องๆเนาะ
ได้
น้องก็จะได้
ผมขออยู่แถวนี้แป๊บนะ
ขอบคุณมากพี่
นะครับวันนี้นะฝากไปยัง ท่านนายกอุ๊งอิ๊งด้วยนะครับ นะผมก็ไม่อยากทะเลาะคุณมากนะครับ แต่ผมว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ยมันถึงจุดแล้วที่เราจะต้องแก้ไขผมสงสารน้องๆพวกนี้มากเลยนะผมไม่อยากมีเรื่องกับพวกเขาเลยนะครับเพราะว่าเขาทำตามคำสั่งครับไอ้ตัวใหญ่เป็นคนสั่ง พวกนี้ไม่มีทางออกมาตั้งด่านเองถ้าเราไม่มีคำสั่ง ออกมา ก็ถูกประชาชนด่าไม่ออกก็ถูกย้าย แล้วถามว่าพวกนี้เขาก็มีลูกมีเมีย นะเขามาผมมาทีไรเขาก็คุยผมดีตลอดผมจนผมไม่อยากจะหาเรื่องเขาทำไม่ลงอ่ะ ผมสงสารน้องๆเขาน่ะ นะครับ แต่ว่าวันนี้มันไม่ไหวละกูชักโมโหละเพราะว่าถามเด็กทุกวันทำไมมึงมาช้ากันอ๋อติดควันดำติดตรวจควันดำเฮ้ยมึงจะตรวจอะไรกันทุกวันวะใช่ไหมครับมันตรวจวันเว้นวันเว้นด่านตรงนี้นะวันเว้นวันเลยนะมันเยอะไปนะพี่นะและความจริงนะพี่ควรจะไปตรวจที่ต้นทาง นั่นก็คือ เอาตั้งแต่ จดทะเบียนเลยถ้ารถมันควันดำมันจดทะเบียนไม่ได้ก็จบไม่ต้องมาเสียเวลาทำงานซ้ำซ้อน นะ ฉะนั้นวันนี้นะถ้าเกิดคุณจะตรวจเนี่ย โอเคแล้วหลังจากนั้นมันมีรถที่มาตรวจควันดำเนี่ยมันไม่มีทะเบียนนะก็โดนสองเด้งแต่ถ้าเขาต่อทะเบียนได้เขาไม่ควรจะมานั่งเสียเวลาแบบนี้นะและอย่างผมว่าขนส่งมึงแดกกันแน่เลยเนี่ยถ้ารถควันดำนะแม่งต่อทะเบียนได้แสดงพวกมึงแดกกันนะเด้ ใช่ป่ะดังนั้นเดี๋ยวกูจะดำเนินคดีให้ดูนะไอ้คนไหนที่แม่งปล่อยรถคันไหนนะมึงดูนะ ไอ้ อะไรขนส่งนี่นะ ถ้าเกิดวันไหนมีรถคันไหนนะ แม่งจดทะเบียนได้แล้วถูกจับตรวจควันดำกูจะดำเนินคดีมึง มึงทุจริตเนี่ยใช่ไหมรถมันควันดำมันต่อทะเบียนได้ไงอ่ะ ไม่งั้นจะได้มันจบปัญหา
มาสองคนมาเนี่ยครับ พี่ลูก
เอาพวกมึงไปทำงานแล้วละไป
โอเคเรียบร้อยมาพี่มาร์คไปกินน้ำก่อน
นะครับ ไม่เป็นไรคือผมเข้าใจพวกคุณนะผมรู้ว่าคุณทำงานเนี่ย
นานๆแวะมาเยี่ยมน้อง ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือคุณทำตามคำสั่งอยู่แล้วคุณไม่มีสิทธิ์หรอกอยู่ดีถ้าเขาไม่สั่งคุณก็ไม่มาใช่ไหมแต่ว่าเขาสั่งคุณก็ต้องมา
อืม ครับพี่ ครับ
แต่ว่ามาประชาชนก็ด่า
ครับ น้อง
ใช่ไหมครับแล้วทีนี้อ้าว พอไม่ทำเจ้านายก็บ่นด่าย้าย
<laughs>
แล้วถ้าเกิดเขาผิดพลาดขึ้นมาพวกมึงก็เก็บด่านหนีแล้วก็
เออเออ
แล้วถามว่าไอ้ลูกพี่ก็ไม่รับผิดชอบแล้วก็ย้ายกันในนามอะไรพอหมดเรื่องเงียบก็แอบกันมาใหม่
เออ ครับ
คือพอแล้วพอเถอะครับวันนี้นะสงสารประเทศบ้าง ตรงไหนผมพูดผิดแย้งได้นะ
ไม่ผิดไม่ผิดเป็นผิดพี่มา
ดังนั้นอย่าสั่งลูกน้องแบบนี้พอได้แล้วประเทศกำลังแย่คุณรู้ว่าวันนี้ประเทศหนี้ท่วมไหนประชาชนหนี้ท่วมกันขนาดไหน นะฝากหน่อย ผมนี่จะไม่ออกมาเลยผมบอกผมสัญญาไว้แล้วนะว่าโอเคผมจะไม่ยุ่งกับตำรวจละผมปล่อยน้องๆทำงานตามที่แต่ผมขอให้พวกลูกพี่อ่ะดูแลลูกน้องดีๆหน่อย นะครับอย่าทำแบบนี้เลย วันนี้ภาพพจน์ตำรวจมันเสื่อมมันเสีย นะคุณคิดดูสมัยวัยเด็กเนี่ยผมอยากแต่งชุดเครื่องแบบตำรวจมากมันเท่ แต่วันนี้คุณดูตำรวจแต่งตัวเดินไปไหนคนแม่งก็ยี้ใส่อ่ะทำไมคุณไม่กอบกู้ศักดิ์ศรีขององค์กรคุณวะฝากผบ.คนใหม่ด้วยนะครับท่านพี่ตายฝากเลย นะครับ ฝากด้วยนะครับเราพวกเดียวกันอยู่แล้วนะแต่ผมไม่อยากให้ทำแบบนี้มันทำให้องค์กรมันเสื่อมครับ
เวลาที่โดนเรียกตรวจพี่ก็
นะ โอเคครับผมไม่อยากยุ่ง แต่วันนี้มันมาถึงหน้าบ้าน นะไม่ออกมาไม่ได้ละ รถผมนะโดนทุกคัน ตรวจทุก2 วันวันเว้นวันแล้วก็บอกว่าเขาตรวจยังไงมันก็เหยียบเร่งแรง ผมบอกให้เหยียบไปที่เครื่องยนต์ก็เสียหายเนี่ยก็ไม่ให้เขาทำเขาก็หาว่าขัดขวางอีกผมบอกถ้าเกิดเขามายังบังคับมึงอีกมึงโทรตามกูแล้วแม่งก็ได้ผลวันนี้โทรตามมาผมถึงออกมายังไงว่าพี่เขาตรวจอีกแล้วเนี่ยเมื่อวานก่อนก็โดนคันเดิมเนี่ยนะมึงโดนทุกวันงี้นะ ผมเลยต้องออกไงโอเคกูยอมเมื่อคืนนอนตี 3วันนี้แหกขี้ตาตื่นมา
โอ้ยไลฟ์ดึกเลยดิพี่มาร์คตอนตี 3ใช่ไหมผมแอบดูอยู่
ผมไม่ทะเลาะตำรวจแล้วผมจะทะเลาะกับนายก
เออ ขอบคุณมากพี่
ผมว่ามันสนุกกว่าเยอะ
เข้าใจน้องๆขอบคุณมากเดี๋ยวมาหาอะไรดื่มกัน
นะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเบียร์
นานๆไม่เฮ้ยเบียร์ไม่มีนะ
อ้าวโอ้คุณชวนผมแล้วคุณไม่มีอ่ะ
ไม่ได้เบียร์มันทำงานอยู่ <laughs> เดี๋ยว
โอเคโอเคเอานะขอโทษด้วยทุกท่านนะครับที่ทำให้ลำบากใจนะครับ
ไม่ เป็นไรเดี๋ยวพี่มาร์คดื่มอะไร
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากเลย
ไม่เนาะไม่เอาเนาะไป
ผมว่ารู้ว่าพวกคุณ
โอเค
เอาอึดอัดอ่ะ
เพราะว่า
อันนี้ผมทำเพื่อพวกคุณนะไม่ได้หาเรื่องนะ
ไม่เพราะว่าผมเจอพี่มาร์คล่าสุดหูเกือบ2 ปีแล้วมั้งที่พระราม2ตอนนั้นนะ
จำไม่ได้ละ
นั่นแหละเจออยู่
ผมหยุดแล้วผมไม่หาเรื่องผมไม่เอาผมเหนื่อย
เออ
นะครับไม่อยากจะทะเลาะ
แล้วกลับ
คือวันนี้มันต้องช่วยกัน
เข้าใจพี่เข้าใจเนาะ
ต้องช่วยกันนะครับนะ
แล้วเนี้ย
จริงๆนะผมบอกคุณตรงๆนะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็ผิด
ครับ
นะเพราะว่าหนึ่งบนท้องถนนหลวงเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถเอาอะไรมาวางได้เลยผมไปเปิดกฎหมายไปทุกฉบับ
ไม่อันนี้น้องไม่พูดนะ
เดี๋ยวผมอธิบายคุณฟัง
เดี๋ยวพี่มาร์คต้อง พูดกับเจ้านายนะ
นะ นะคุณฟังนะครับหนึ่งบนถนนรับการขออนุญาตจากทางหลวงซ่อมทางอะไรก็แล้วแต่สองการด่านมันก็มีแค่3ประเภท นะด่านสกัดด่านชั่วคราวด่านถาวรใช่ไหมแต่การจะทำด่านมันต้องมีใบอนุญาตก่อนการจะสั่งน้องๆมาทำแบบนี้คุณรู้ป่ะคุณรับผิดชอบชีวิตเขาได้ไหมเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดผมเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยแล้วคุณรับผิดชอบเขาได้ไหมลูกเมียเขาจะเดือด 6-7 ปีแล้ว
ตอนกลางคืนผมก็เข้าไปดูอยู่ของพี่ ผมว่าไอ้พี่หายไปไหนช่วงนี้เงียบๆไป
นะ คือผมบอกอย่างนี้วันนี้ผมพูดนะ
ครับ
ที่ผมห่วงคืออะไรป่ะ ถ้ามีคนรู้กฎหมายอย่างผมเนี่ยพวกคุณเดือดร้อนทั้งด่านหนึ่งคุณไม่มีใครอยู่ตรงนี้สองมันไม่มีใบอนุญาต
ครับ ครับครับ
ถ้าเจ้านายสั่งแน่จริงป่ะเจ้านายกล้าออกเป็นหนังสือป่ะว่าสั่งคุณมันตั้งด่านกล้าป่ะ
ครับ
สั่งด้วยวาจามาถึงเวลาก็เด้งหนี โอ้อย่าทำแบบนี้กับลูกน้องอีกนะครับ
เดี๋ยวดูแผนต้องไปดูด้านในนะมันจะเป็นอย่างนี้
ไม่สนหรอกผมไม่สนอยู่แล้วจะยศอะไรก็ช่างดิ
โอเค
ใช่ไหมครับ
นะเดี๋ยว
ผมสงสารเขาเขาต้องมาทำงานแบบนี้ชาวบ้านเขาก็ด่าทุกวัน
คุยกันเป็นปีคุย
ไม่พี่มาร์คเขานี่อยู่แล้วแกเป็นคนอย่างนี้ไม่มีอะไรพี่มาร์คใจดี
เขาซี คุยเหมือนซีกันเลย
เนี่ยขอบคุณที่พี่เขามาเยี่ยม
ไม่คือผมไม่คือโหผมรู้ว่าคุณเนี่ยเอาพวกคุณก็ ตัวใหญ่นั่งอยู่สบายในห้องแอร์สั่งลูกน้องมันลำบากใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวพี่มาร์คเดี๋ยวน้องขออนุญาตเขียนแต่ลงนี้ก่อนนะพี่น้อง
เอาตามสบายสบายเอา
ให้ไปส่งไหมเนี่ยให้ไปส่งไหมเนี่ยไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง เอาคุณทำงานกันไปเถอะ
ขอบคุณมากพี่
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยพี่มาร์ค
นะ นะครับวันนี้นะครับ ผมนี่นะครับหยุดเรื่องแบบนี้มานานแล้วเพราะเหนื่อยมันแก้ไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เจ้าหน้าที่ระดับ ผู้น้อยเนี่ย เขาลำบากใจเพราะว่าอะไรไม่ทำก็เจ้านายก็ด่าเรียกนะ
ครับผม
เหนื่อยหน่อยนะ
ครับผมครับผมโอเคนะ
ก็ ใครเป็นคนสั่งมาเนี่ย
ตามแผนครับเอาตาม
ตามแผนใช่ไหมแผนนี่มีลายลักษณ์อักษรป่ะ
ครับ
หรือสั่งด้วยวาจา
เป็นหนังสือครับ
เป็นหนังสือใช่ไหมแล้วให้กำหนดจุดไหม
ครับ จุดในถนนพื้นที่ที่เหมาะสมที่ไม่ให้กระทบกับชาวบ้านน้อยสุดครับ
อ๋อ
ครับผมครับ
ทำไมคุณแล้วทำไมคุณไม่ดำเนินคดีกับคันไหนที่แม่งแบบคันดำแล้วไปล่อไอ้ขนส่ง
ผมก็ตามอำนาจในหน้างานที่เห็นเลยครับ
เพราะว่าจริงๆคุณจับไอ้พวกนี้เพราะมันทุจริต เอาคุณให้รถควันดำต่อทะเบียนได้ไง จับดำเนินคดีแม่งเลยดิ
ทำตามนี่แหละครับตามที่กรอบที่เขา ให้ทำงานเจ้าหน้าที่นี่นะครับผม
พี่มาร์กเนี่ยสุดยอด
ครับผมครับ
พี่มาร์กเนี่ย กับพี่แจ็คก็เจอกันบ่อยเนี่ยสวัสดิ์กับคุณฐานนะสวัสดิ์บัญชานะพี่มาร์กนะ
เมื่อกี้ไม่ใช่นี่ใช่ไหมใช่โอเคโอเค
เมื่อกี้ผมว่าจะบอกพี่มาร์กอยู่เดี๋ยว
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยว
ก็คือหนึ่งคือนี้ ผมไม่อยากให้มันถูกต้องเสียงไม่ได้เพราะถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นพวกนี้เขาเดือดร้อน แล้วผมเห็นไม่มีเจ้านายคนไหนแอนอกรับผิดหรอกถ้าจะโยนขี้ให้ลูกน้องแล้วก็ย้ายไปย้ายมาใช่ไหม นั้นวันนี้ผมบอกว่าโดยหลักการเนี่ยมันทำไม่ได้ บนถนนหลวงมันตั้งอะไรไม่ได้มันเกิดอุบัติเหตุ
พี่มาร์คแนะนำสวัสดิ์เดี๋ยวสวัสดิ์เอาเข้าศูนย์
ไปบอกเลยผมพูดมาแบบนี้นะไม่ตรงไหนไม่จริงก็เถียงเลย
พี่มาร์คน้องขออนุญาตนะครับ
พี่โทษทีครับไม่ได้มองยศมาผมมองไม่ค่อยเป็น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้พี่คือไอ้รถผมเนี่ยมันก็ ผมอยู่ตรงนี้อยู่พอดี
นะ
แล้วก็มันก็ยูเทิร์นจุดนี้ทุกปีเพราะต้องเลี้ยวเข้าครับ เดฟก็บอกเฮ้ยผมก็บอกเฮ้ยทำไมวันนี้มึงมาช้ากันอ๋อติดด่านทีนี้ผมก็มันมีปัญหาอะไรแล้วก็ตรวจกันยังไง ก็ตรวจกดกระเร่งมาแล้วกดแบบไหนผมบอกเฮ้ยอย่างนี้มันผิดนะมันผิดหลักเพราะว่าผมเนี่ยเรียนมาทางด้านนี้ผมทำงานทางด้านนี้มา20 ปีนะผมอยู่ทางด้านนี้ผมเป็นผู้บริหารด้วยผมเป็นคนอาจารย์สอนอบรมด้วย ผมว่ารถเนี่ยนะครับการจำลองโหลด นะครับไม่มีรถคันไหนกระทืบคันเร่งลงไปแบบนั้นอย่างนั้นมันก็เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ มันจะเกิดควันดำทันทีเพราะว่าหนึ่งปริมาณอากาศกับปริมาณเชื้อเพลิงไม่สมดุลแต่มาฉะนั้นถ้าเกิดเราเร่งธรรมดาเนี่ยรถมันยิ่งมีโหลดเนี่ยก่อนที่รอบมันจะขึ้นได้เนี่ยแล้วมันมีน้ำมันเข้าไปจริงแต่ว่าการทำงานด้วยแรงอัด นะมันจะช่วย มันไม่เหมือนกับตุ้มอะไรเงี้ยมันรถมันทำมาไม่ทันนี่ว่าอากาศมันเข้าไม่ทันก็ดำซึ่งวิธีการแบบนี้ผมจะเอารถป้ายแดงทำให้ดูก็ได้ให้ทำควันดำมันก็ทำได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องดังนั้นผมเลยบอกเขาว่าถ้าเขาตรวจเนี่ยเราเหยียบคันเร่งเองนะเราก็จะไปโกงเขาก็เหยียบคันเร่งที่ 3,000 รอบ โดยการเร่งคันเร่งขึ้นไปเนี่ยนี่คือการทำงานปกติ วันมันก็จะวิ่งไปตามสิรถก็รอบมันแต่ถ้าคุณไปโต้มันนะสองถ้าคุณเร่งไปเกินนั้นและรถไม่มีบรรทุกเนี่ยเครื่องยนต์มันจะเสียหาย เนี่ยผมก็เลยนะขออนุญาตไม่ได้คือเล่าให้ฟังเดี๋ยวว่าผมรู้เพราะผมเคยทำงานด้านนี้มาก่อน อันนั้นก็เลยบอกว่าส่วนการตั้งด่านวันนี้ มันไม่ค่อยมีใครกล้าออกหนังสือหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมีเรื่องปัญหาก็จะเดือดร้อนกันอีกใช่ไหมงั้นก็ขอไม่อยากรบกวนพี่มากละแต่ว่าวันนี้นะครับขอบคุณมากพี่
ครับแล้วโอเค ครับผมครับผมเดี๋ยวครับ
นะ พอพี่มาจากจราจรกลางเลยเหรอ
ใช่เขาอยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อผมก็นึกว่านิมิตใหม่หรือโคคามาตรงนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคไม่กวนแล้วพี่สวัสดีครับ ด่านโล่งครับ ผมไม่อยากทะเลาะด้วยเลยนะผมไม่ก็สงสารเจ้าหน้าที่นะครับผมไม่อยากจะมีปัญหาแล้วครับแต่ว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ นะก็ขอหน่อยนะครับ มันหน้าบ้านผมด้วยไง นะ คือไม่ได้ผมไม่เคยสนับสนุนให้ใครทำผิดกฎหมายจำไว้นะครับ ผมไม่เห็นด้วยกับการทำผิดกฎหมายทุกประเภท รถผมทุกคันนะครับผมสั่งเลยว่าห้าม ถ้าใครทำผิดกฎหมายโดนหนัก โดนหนักนะครับ ผมไม่ช่วย นะแต่ถ้าคุณโดนรังแก ผมมาช่วยแน่นอน นะครับ ขออนุญาตวางเพื่อความปลอดภัยในการขับ บางทีก็สงสารเจ้าหน้าที่ คือแม่ง ทำก็โดนไม่ทำก็โดนอ่ะใช่ไหมครับวันนี้มันต้องแก้ที่ต้นเหตุครับไม่ใช่มาแก้กันปลายเหตุแบบนี้ นะ พอแล้ววันนี้ฝากนายกแพทองธารนะครับเนี่ยคุณเห็นไหมครับนี่คือปัญหาพื้นฐานที่ประชาชนใช้รถเดือดร้อนมาก นะถ้าคุณอยากจะแก้ปัญหาควันพิษมลพิษอะไรก็แล้วแต่คุณเนี่ยนะครับนะ คุณไปแก้ที่ต้นเหตุอย่ามาที่ปลายเหตุแบบนี้มันแก้ไม่ได้สมมุติเอาเขาโดนจับแล้วยังไงต่อ เขายังไงต่อ เขาก็ออกใบสั่งแล้วก็เดินทางกลับไปแล้วรถมันควันหายควันดำไม่ยังมันก็ควันดำวิ่งต่อ อ่ะ แต่ถ้าเกิดเราโอเคนะรถที่โดนใบสั่ง ไปแก้ไขแล้วก็กลับมาตรวจสภาพใหม่ นะครับ แล้วก็ หายเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดควันดำออกใบสั่งจ่ายค่าปรับเสร็จแล้วก็วิ่งต่อ มันก็จะเก็บค่าอย่างนี้ตลอดเวลาถามว่าควันดำมันหายไปไหม มันก็เหมือนเดิมอ่ะ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรครับ แล้วพอได้แล้วครับ ก็คือไปเล่นเลยรถทุกคันนะครับตรวจตั้งแต่ขนส่งมาเลยว่า ถ้าควันไม่ดำ ก็ต่อทะเบียนให้เขาถ้าเขายังควันดำก็ไปแก้ไขมา แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งตรวจทางข้างทางเพราะว่ามันปีนึงครั้งเดียวเนี่ย นะครับถ้าควันดำก็ต่อไม่ได้ แล้วคิดดูถ้าเกิดคุณปล่อยรถควันดำมาก็ต้องยอมรับว่าเขาต่อทะเบียนได้มาแล้ว แล้วถ้าคุณต้องสุ่มตรวจได้ถ้าเกิดวันไหนควันดำเนี่ยนะ คุณก็ไปเล่นงานไอ้คนที่ออกทะเบียนให้ ว่ามึงออกทะเบียนได้แบบนี้ได้ไงอ่ะอย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาได้มันลดการทุจริตคอร์รัปชันด้วย ใช่ไหมครับแต่ถ้าทำแบบนี้มันก็ประชาชนก็เดือดร้อนอยู่ฝ่ายเดียวเจ้าหน้าที่รัฐไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องรับผิดชอบมีรายได้เขาอีกต่างหากอ่ะ ใช่ไหม ผมไม่ได้เป็นคนโหดร้ายคุณก็เห็นอยู่นะ เห็นเนี่ยผมก็ไม่ได้หาเรื่องเขา เขาคุยดีผมก็คุยดีตอบผมแค่เป็นคนเสียงดังเท่านั้นเองแต่ไม่เคย นะ ดังนั้นจะทำอะไรนะผมฝากให้คิดถึงหัวอกประชาชนหน่อยครับ ประเทศเราแม่งจะล้าหลังสุดในอาเซียนแล้วเนี่ย ก็เลยต้องผิดคำพูดอีก อุตส่าห์พูดไปแล้วว่าโอเคนะผมเลิกยุ่งกับตำรวจเลิกยุ่งกับ ผมจะไม่ขับรถไปตระเวนหาเรื่องตามด่าน ไม่เคยคิดจะทำแบบนั้น นะขอเดียวว่าโอเคให้ดูแลคุ้มครองประชาชน นะครับ ก็ รู้สึกเสียใจเหมือนกันก็สงสารเด็กๆนะครับ ไม่ทำก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่เจริญก้าวหน้าในอาชีพอีก นะพอทำก็เป็นแบบนี้แล้วตกลงนะใครจะคนแก้ปัญหานี้ครับวันนี้เราก็ยังมีผบ.ตร.คนใหม่นะครับ ก็ฝากหน่อยแล้วครับเรื่องนี้นะครับ คือช่วยการลดไอ้การตั้งด่านที่ไม่จำเป็นลงหน่อยนะครับได้โปรดนะครับเอาเวลาไปปราบปรามอาชญากรรมดีกว่าไหม ไปปราบยาเสพติดดีไหม ไอ้เรื่องยาเสพติดนี่ก็เหมือนกันนะ ผมไม่เชื่อหรอกครับจะมีการขนมาจากต่างประเทศมันอยู่ในประเทศนี้แหละ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า ไอ้ที่คุณจับกันมามันยาจริงหรือยาปลอมเพราะมันไม่เคยได้ อะไรนะ ผู้ต้องหาคุณนึกออกไหม คือจับมาผู้ต้องหาหนีไปแล้วทิ้งยาของกลางไว้แล้วคุณก็ไปเคลมรางวัลกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อาจจะเป็นแป้งอัดเม็ดก็ได้ แล้วถามนี่ว่า ยามูลค่ามากมายขนาดนั้นน่ะ ถามนี่ว่าคุณจะไปซื้อมาได้ยังไงผมถามคุณหน่อยนะ ว่าเป็นขนมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วคุณจะจ่ายเงินจ่ายทองกันยังไง อ้าวช่วยบอกผมหน่อยดิ นั่นไอ้ ปัญญาอ่อน อ้าวใช่ไหมการลำเลียงยาเนี่ยถามไอ้คนไปซื้อยามึงจะไปซื้อยังไงไปยังไงกูถามเลยเนี่ย ซื้อยากัน ใช่ไหม แล้วมึงเอาเงินไปจ่ายกันตรงไหน แล้วมึงยังต้องไปเสียเวลาขนจากต่างประเทศเข้ามาทำไม ผมว่าแม่งผลิตในประเทศนี่แหละไม่ต้องมาดัดจริตตอแหลกันหรอก เหตุผลที่ออกไปวันนี้คือรถผมแม่งโดนทุกวัน ตรวจทุกวัน นะครับแล้วคนต้องสัญจรนี้ก็โดนแม่งทุกวัน รถใหม่ๆมึงปล่อยผ่านแม่งไม่ได้หรอวะ แค่นั้นเองนะ